สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา วิชาการป้องกันการทุจริต โดยครูอ้อม อุทุมพร มอนกอดแก้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้ก็คือ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของผลประโยชน์ทับซ้อนได้ 2. นักเรียนสามารถยกตัวอย่างผลประโยชน์ทับซ้อนได้ คุณครูอ้อมก็มีวิดีโอมาให้นักเรียนศึกษาและวิเคราะห์กันเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
รู้ทันการโกง เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนภัยเงียบทำร้ายชาติ ผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นอีกหนึ่งปัญหาคอร์รัปชันของสังคมไทยที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เหตุเพราะมีผลกระทบมหาศาล และหลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรทำให้ตรวจสอบและป้องกันได้ยาก งั้นเรามาดูกันว่ามันคืออะไร และเราจะป้องกันมันได้อย่างไรครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest บางครั้งเรียกว่าความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม หรือบางทีก็เรียกว่าการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ซึ่งเป็นการทุจริตที่ไม่เหมือนกับการทุจริตชนิดอื่น เพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่หลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปถึงโครงการหรือการตัดสินใจหลายพันล้าน อีกทั้งการโกงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรง แต่มีการผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน และอาจไม่ได้เป็นเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง จึงทำให้ไม่มีหลักฐานให้เราตามจับได้อย่างชัดเจน งั้นเรามาดูเลยว่ามันคืออะไรแล้วกัน ผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นเมื่อต้องมีการตัดสินใจ แต่คนที่ตัดสินใจมีบทบาท2บทบาทที่มีผลขัดกัน เลยมีผลกระทบต่อการตัดสินใจ ในที่นี้บทบาทแรกคือบทบาทที่ต้องตัดสินใจให้ส่วนรวมหรือตามหน้าที่ แต่บทบาทที่2เป็นบทบาทที่ตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพรรคพวก ซึ่งบทบาทที่2อาจจะไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่เมื่อมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจตามหน้าที่แล้ว ก็จะเกิดปัญหาหรือความผิดได้ ก็อย่างเช่น หากมีครูคนหนึ่งต้องสั่งการบ้านนักเรียน บทบาทแรกก็คือการสั่งการบ้านที่ทำให้นักเรียนได้ใช้ความคิดหรือฝึกทักษะ แต่ครูเองก็อาจจะมีบทบาทที่2เช่นเป็นบทบาทของการเป็นแม่ ช่วยหาเงินเลี้ยงครอบครัวมากขึ้น ก็เลยมีผลทำให้สั่งการบ้านให้นักเรียนต้องไปซื้อของจากกิจการของครอบครัว เช่นซื้อกระดุมที่เป็นสีๆที่หาซื้อที่อื่นไม่ได้ อย่างนี้แล้วมันถูกต้องไหมล่ะครับ ถ้าในระดับที่ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะเป็นการที่นักการเมืองมีบทบาทที่2ที่เป็นบทบาทหาผลกำไรให้กับธุรกิจของครอบครัว จึงทำให้เลือกสนับสนุนโครงการที่มีผลประโยชน์ต่อธุรกิจครอบครัวมากกว่าส่วนรวม อย่างนี้ประเทศเสียโอกาสเป็นร้อยร้อยล้านได้เลยนะครับ อีกอย่างที่เจอได้คือบทบาทที่2เนี่ยโดนคนอื่นสร้างหรือยัดเยียดเข้ามา เช่นการให้สินบน หรือการที่นักการเมืองใช้อำนาจแทรกแซงการทำงานของข้าราชการ โดยเอาคนสนิทเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสำคัญทางราชการ และหาผลประโยชน์ให้กับพรรคพวก โดยบังคับขู่ข้าราชการชั้นผู้น้อยให้ทำตาม ทำให้ประเทศก็ไปตกอยู่กับคนกลุ่มเดียว บ้านเมืองพังพินาศย่อยยับ แต่ก็เชื่อว่าเราจะไม่มีหนทางแก้ไขวิกฤตนี้ เพียงแต่เราต้องช่วยกันทำตามนี้ครับ อย่างแรกเลย เราต้องช่วยกันสร้างจิตสำนึก และช่วยกันเผยแพร่ให้ทุกคนรู้ว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นเรื่องผิด ถึงแม้จะมีโทษทางกฎหมายหรือไม่ แต่ด้านจริยธรรมก็คือโกง แล้วช่วยกันเฝ้าระวังตรวจสอบไม่ยอมรับให้มีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นครับ อย่างที่2การให้สินบนต้องลงโทษให้หนัก และหากจะต้องให้ของขวัญเป็นสินน้ำใจ ก็ต้องมีการกำหนดราคาของขวัญและบันทึกการได้รับของขวัญไว้เพื่อตรวจสอบได้ อย่างที่ 3 เพิ่มความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจที่สำคัญ รวมทั้งข้อมูลบุคคลที่เกี่ยวข้อง อย่างที่ 4 จับตาระวังการตัดสินใจ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเครือญาติ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เพราะเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุด อย่างที่ 5 กำหนดระยะเวลาที่ห้ามข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้วดำรงตำแหน่งในภาคเอกชน ที่มีข้อสัญญากับหน่วยงานของรัฐในทันที และที่สำคัญสำหรับเราเองเป็นข้อสุดท้าย ก็คือเราทุกคนต้องทั้งฝึกตัวเองและเลือกคนที่ยึดมั่นในหน้าที่ต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้มีบทบาทที่ขัดกัน เพราะมันจะโน้มน้าวการตัดสินใจของเราโดยไม่รู้ตัว ในต่างประเทศถึงขนาดมีการถามตำรวจตอนมาสมัครใหม่ๆว่า ถ้าพ่อของคุณทำผิด คุณจับพ่อตัวเองได้หรือไม่ รู้อย่างนี้แล้วเราก็ช่วยสังคมได้ โดยการให้ทุกคนรู้ถึงผลร้ายของผลประโยชน์ทับซ้อนที่มาจากการตัดสินใจที่มีสองบทบาทที่ขัดกัน เมื่อประชาชนรู้เท่าทัน ภาครัฐเข้มแข็ง ข้าราชการไม่หวั่นไหวต่อลาภยศ เกรงกลัวต่อกฎหมาย เกรงกลัวต่อความผิดไม่กล้าโกง ผลประโยชน์ส่วนรวมถูกรักษา บ้านเมืองก็พัฒนา เศรษฐกิจรุดหน้า ชาวประชาก็ผาสุก ถ้าอยากให้ประเทศพัฒนา ก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อน ร่วมกันชม เชียร์ และแชร์ข้อมูลดีๆนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบเราได้ในตอนต่อไปกับรู้ทันกันโกง รู้ทัน กันโกง
ผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือการขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หมายถึง การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้องเป็นหลักนะคะ และก่อให้เกิดผลเสียต่อประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองค่ะ ผลประโยชน์ทับซ้อนมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ใช่แค่ในรูปแบบตัวเงินหรือทรัพย์สินเท่านั้น แต่รวมถึงผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นด้วย ถือเป็นความผิดเชิงจริยธรรมขั้นแรก ที่จะนำสู่การทุจริตและประพฤติมิชอบนั่นเองค่ะ คุณครูก็ได้สรุปนะคะ รูปภาพนะคะ เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนมาให้นักเรียนดูให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือรูปวงรีสีเหลืองนะคะ ก็คือผลประโยชน์ส่วนตน วงรีสีชมพูคือผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ตรงกลางคือผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ส่งผลให้เกิดผลเสียแก่ประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ดังรูปภาพเลยนะคะ สาเหตุการเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ คือเกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐมีบทบาทที่ขัดแย้งกัน 2 บทบาท ได้แก่ บทบาทที่ 1 คือบทบาทที่ตัดสินใจตามหน้าที่ความรับผิดชอบ บทบาทที่ 2 คือบทบาทที่ตัดสินใจตามผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่ผิดกฎหมาย แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้ว จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจตามหน้าที่ ทำให้เกิดปัญหาหรือความผิดได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างผลประโยชน์ทับซ้อนกันค่ะ ครูสั่งให้นักเรียนไปซื้อของสำหรับทำงานประดิษฐ์ในวิชาของตนเอง โดยของชิ้นนั้นหาซื้อได้ที่ร้านค้าของตนเองเท่านั้นนะคะ บทบาทที่ 1 คือ คุณครูนะคะ สั่งงานตามหน้าที่ของครู บทบาทที่ 2 คือ ต้องการหารายได้เข้ากิจการของตัวเองค่ะ ผลประโยชน์ทับซ้อนในที่นี้ก็คือ ครูได้ผลประโยชน์จากการสั่งให้นักเรียนซื้อของที่ร้านของตนเองนั่นเองค่ะ แนวทางการป้องกันนะคะ 1. เฝ้าระวังตรวจสอบนะคะ 2. การให้สินบนต้องมีการกำหนดราคาของขวัญและบันทึกการรับของขวัญให้ชัดเจนค่ะ เพื่อการตรวจสอบที่ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ 3. เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจที่สำคัญรวมทั้งข้อมูลบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่นตัวอย่างอาจจะเป็นทุนการศึกษาของนักเรียนนะคะ ทุนการศึกษาที่มีคนมาบริจาคนะคะ จากสถานที่ต่างๆนะคะ คุณครูก็จะทำบัญชีไว้เป็นหลักฐานรายรับรายจ่ายว่านักเรียนได้รับเงินจากใครบ้างที่ไหนบ้าง เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ หรือมีการถ่ายรูปไว้ขนาด ให้นักเรียนรับเงิน หรือมีผู้บริจาคเงิน หรืออาจจะมีการ เซ็นหลักฐานนะคะ เมื่อขนาดรับเงินแล้วก็มีใบเสร็จหรือใบสำคัญรับเงินนะคะ ไว้เป็นหลักฐานค่ะ 4 นะคะ จับตาระวังการตัดสินใจนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนคิดในระบบฐาน2นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ สรุปความรู้ในวันนี้ก็คือ ผลประโยชน์ทับซ้อนคือ การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้องเป็นหลัก ก่อให้เกิดผลเสียต่อประโยชน์ส่วนรวม ถือเป็นความผิดเชิงจริยธรรมขั้นแรก ที่จะนำไปสู่การทุจริตและประพฤติมิชอบนั่นเองค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ